สวัสดีค่ะ大家好，我叫潘宁，我七岁了。สวัสดีค่ะ หนูชื่อพันหนิง หนูอายุเจ็ดขวบแล้วค่ะ ตอนนี้อยู่โครงการ อี พี ภาคภาษาอังกฤษอยู่ป สองทับสิบห้า ค่ะ คุณพ่อค่ะ คุณพ่อไปอยู่ประเทศจีนสี่ปีแล้วค่ะ ล่าสุดหนูเคยไปสอบ เอช เอส เค อีสี่ขาวชื่อ บทที่หนึ่งค่ะ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้าเต็มสองร้อยค่ะ เป็นแบบให้เลือกช้อยตามที่ตามที่เขาพูดอะค่ะ แล้วก็จะมี part ฟัง part อ่าน ส่วน part อ่านอะให้ให้ให้อ่านเองให้ทำเองอะ เหมือนทำโจทย์
โอเค เดี๋ยววันนี้เราจะมีเกมให้น้องพราวเล่น ง่ายๆ สิบ ข้อ เป็นคำศัพท์ภาษาจีนที่อยู่ใน เอช เอส เค หนึ่ง ที่หนูไปสอบมานั่นแหละ เนาะพร้อมไหมคะ
พร้อมแล้วค่ะ ป้าปะ คุณพ่อ โกสุนัข ตี้ติ น้องชาย เย่เย่ คุณปู่ ไหนนายคุณย่า มาม่าคุณแม่ เกื้อเก๋อพี่ชาย เจ๋เจ้พี่สาว ป้าปะแปลว่าคุณพ่อ 没关系แปลว่าไม่เป็นไร 没有แปลว่าไม่มี 朋友แปลว่าเพื่อน 今天แปลว่าวันนี้ 老师แปลว่าคุณครู不用谢แปลว่าขอโทษ เว่ยแปลว่าฮัลโหล อีจื้อแปลว่าเก้าอี้ จื้อแปลว่าตัวอักษร来来来来学学中文。今天再见。